ไอ้ช่วยนุกด้วยนะมันจะเอาตัวนุกไปขัดดอกอะ
แกอย่ามายุ่งไม่ใช่เรื่องของแก
แกนั่นแหละ ทำแบบนี้ได้ไงวะนี่มันสมัยไหนแล้วขัดดอกอะไรกัน
ก็แม่นุกติดเงินฉันฉันก็เอานุกไปทำเป็นเมียไง
ทำไมอะไป ไปนะไปฉันไป
ออกมานี่เดี๋ยวนี้ ขอให้ออกมาไง ออกมานี่
ไป ไปแม่แม่ช่วยหนูด้วย
ก็แม่เธอติดหนี้ฉันไงฉันก็ต้องเอาเธอไปขัดดอกสิ
ฉันไม่ไปปล่อยแม่แม่ทำอะไรสักอย่างสิ
ถ้าแกอยากให้ฉันปล่อยก็ให้แม่แกเอาเงินฉันมาคืนสิล้านหนึ่งอ่ะ
นี่แกจะทำอะไรอ่ะปล่อยนุกด้วย
อย่ามายุ่งแกนั่นแหละออกไป
ไอ้ช่วยนุกด้วยนะมันจะเอาตัวนุกไปขัดดอกอะ
แกอย่ามายุ่งไม่ใช่เรื่องของแก
แกนั่นแหละ ทำแบบนี้ได้ไงวะนี่มันสมัยไหนแล้วขัดดอกอะไรกัน
ก็แม่นุกติดเงินฉันฉันก็เอานุกไปทำเป็นเมียไง
ฉันไม่ยอมให้นุกไปกับแกแน่
เฮ้ย อย่าขยับ
มานี่
เก็บมาเลยไหมครับเสี่ย
ไม่ต้องคุมมันไว้จนกว่าฉันจะพานุกไป
ไป
เลือกเอาจะไปกับฉันดีๆหรือจะให้ฉันจัดการในไอ้มัน
ป้าขอเวลาอีกเดือนหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้หมดเวลาของแกแล้วฉันจะเอาตัวลูกสาวแกไป
แม่ แม่
โอ้นุกลูกแม่
ไม่ต้องห่วงนะผมจะดูแลลูกสาวป้าอย่างดีเลยมานี่
แม่ แม่ แม่
นุก ได้มาเป็นล้านสบายแล้วเราอยากมีลูกสาวเยอะๆจัง
มันหมายความว่าไงอะป้า ป้าเป็นคนขายนุกไปเองเหรอ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยลูกสาวฉันฉันจะขายใครก็ได้
นี่ป้าไม่ได้ติดเงินมันแต่ป้าเอานุกไปแลกกับเงินมันใช่ไหม
เออใครมีเงินฉันก็ให้หมดนั่นแหละถ้าแกอยากได้นุกก็เอาเงินล้านมาสิไอ้วินกระจอก
ป้าทำแบบนี้ได้ไงไม่คิดถึงจิตใจนุกบ้างเหรอ
ฉันทำหน้าที่แม่มามากพอแล้วให้มันทำหน้าที่ลูกบ้างเถอะแกมันคนนอกอย่ามาสะเอะ
แต่นุกเขาคบผมอยู่นะป้า
แต่แกไม่ใช่เจ้าชีวิตนุกนุกมันคือสมบัติของฉันฉันจะยกให้ใครก็ได้
ป้านี่ไม่มีความเป็นแม่เลยเสียแรงที่ผมเคยนับถือ
โอ้ยถ้าแค่นับถือแต่ไม่ให้ฉันนับตังค์ก็ไม่ต้องมานับถือกันหรอกไอ้กระจอกเอ้ยชิ
นุก กินอะไรก่อนไหม ตั้งแต่นุกมานุกยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ ผมสั่งกับข้าวไว้ให้คุณแล้วนะ นุกต้องชอบแน่ๆ
ไม่กิน
งั้นนุกพักผ่อนนะหิวเมื่อไหร่ก็บอกเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้
แกทำกับฉันขนาดเนี้ยจะมาพูดดีกับฉันทำไม
ยังไงเธอก็ต้องอยู่กับฉันอีกนานนะดีกันไว้แหละดีแล้ว
หยุด ถ้าแกเข้ามาฉันจะฆ่าตัวตาย
ยังไงอ่ะเธอก็ต้องเป็นเมียฉันอยู่ดีนะนุก
ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ฉันยอมตาย
คุณกิตครับ คุณนุกไม่ยอมทานอะไรเลยครับ
ไม่เป็นไรแกกลับไปได้แล้วเดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเอง
ครับผม
ผมซื้อเสื้อผ้ามาให้อ่ะหวังว่าคุณคงจะชอบมันนะ นกตั้งแต่คุณมาอยู่ที่เนี่ยคุณไม่ได้กินอะไรเลยนะ คุณไปกินข้าวกับผมได้ไหม
ฉันไม่กิน
แต่นุกไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วนะ กินสักหน่อยสินุกจะได้มีแรง
จะให้ฉันมีแรงไปทำอะไร ให้ฉันหนีเหรอ
ไม่เอาแบบนี้สิเราคุยกันดีๆไม่ได้หรอ
แกจับฉันมาแบบเนี้ยจะให้ฉันคุยดีกับแกเหรอ
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรนุกเลยนะ ผมแค่อยากให้นุกมาอยู่ด้วยกันที่นี่อ่ะ
แล้วแกอยากให้ฉันมาอยู่ที่นี่ด้วยทำไม
เดี๋ยวก่อนสินุก นุกจะทำแบบนี้เลยนะ
ปล่อย
ผมทำให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะ ขอแค่ให้คุณอยู่กับผมอ่ะผมจะทำให้คุณมีความสุขเอง
ฉันไม่มีทางมีความสุขถ้าต้องอยู่กับคนอย่างแก
คุณกิตคะ ป้ามาทำความสะอาดค่ะ
งั้นป้าไปทำความสะอาดห้องนุกก็ได้ครับมีเสื้อผ้าที่ต้องซักอยู่
ได้ค่ะ งั้นป้าไปจัดการห้องคุณกิตก่อนนะคะ
ไอ้ ไอ้
เธอยังไม่ลืมมันอีกเหรอ แล้วเมื่อไหร่เธอจะรักฉันล่ะนุก
ไอ้
นก นก นก
ไอ้ ไอ้
นก
ไอ้ นี่ไอ้มารับนุกแล้วใช่ไหมอ่ะไอ้พานุกออกไปนะนุกไม่อยากอยู่ที่นี่อ่ะนะ
ไอ้ตามหานุกตั้งนานเนี่ย มันทำอะไรนุกบ้างไหม
มันขังนุกไว้เฉยๆอ่ะ นุกขู่มันว่าจะฆ่าตัวตาย
ไอ้ขอโทษนะนุกที่ไอ้ช่วยอะไรนุกไม่ได้เลยอ่ะ
โอเคไว้เจอกัน เฮ้ย แกมาที่นี่ได้ไงวะ
ปล่อยนุกนะเว้ยไอ้ชั่ว
เฮ้ย ตามคนมาลากขยะหน้าบ้านฉันไปทีสิเอามันให้ตายไปเลยนะ
ไอ้รีบหนีไปก่อนนะได้ยินไหมว่ามันจะฆ่าไอ้ให้ตายอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะมีคนมาหิ้วแกไปแน่แล้วแกจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีก
ไม่ต้องห่วงนุกนะไอ้รีบไปสิ
เข้าบ้านเดี๋ยวนี้
ปล่อย ปล่อย ปล่อยนะ
บอกให้มันนี่ไง
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
นี่เธอกล้ามากนะแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้ออกไปเจอมัน
ถึงแกจะทำแบบนี้ฉันก็ไม่มีวันรักแกหรอก
ทำไมฉันไม่ดีตรงไหนฉันก็ดูแลเธอมาโดยตลอดนะเธออยากได้อะไรฉันก็หามาให้ ทำไมเธอถึงไม่รักฉันบ้างอะ
แกจะให้ฉันรักคนที่เอาฉันมาขังเป็นหมูเป็นหมาแบบนี้เหรอ
แต่ฉันไม่เคยทำร้ายเธอเลยนะนก
แต่ฉันไม่ต้องการอยู่ที่นี่ฉันต้องการอิสระ
อิสระเหรอฉันไม่มีให้เธอหรอกนะ
ทำไมอะไป ไปนะไปฉันไป ไป
โถ่เว้ย ฮัลโหล ไปตามล่าตัวไอ้มาสิ
ไอ้ นี่แกจับไอ้มาเหรอ มันทำอะไรไอ้หรือเปล่าอ่ะ
ไอ้ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
งั้นเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะ นี่คือเงิน1 ล้านบาทที่ฉันจะให้แก แลกกับการที่แกไม่ต้องมายุ่งกับนุกอีก เอาไปสิ
ถ้าฉันไม่เอาอ่ะแกจะคืนนุกให้ฉันไหม
ฉันก็ไม่คืนอยู่ดี แกมีทางเลือกแค่ทางเดียว ถ้าแกไม่เอา แกก็กลับไปตัวเปล่า แต่ถ้าแกเอา แกก็ได้เงินล้านหนึ่ง
ฉันมีเหตุผลเดียวที่มาที่นี่ฉันต้องการนุกคืน
ถือว่าแกเลือกแล้วนะ แกกลับไปได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะโทรตามลูกน้องลากแกออกไป
ได้ คอยดูนะฉันกลับมาเอานุกคืนให้ได้ ไอ้กลับมานะนุก
ไอ้
นุกมาที่นี่ได้ยังไงอะ
ไอ้
นุก
กิจมันปล่อยหนูมาแล้ว
ฉันเห็นความรักของแกกับนุกแต่ฉันสู้ไม่ได้จริงๆ จากนี้ฉันก็ฝากแกดูแลนุกด้วยล่ะ
แล้วเรื่องเงินที่แม่ฉันติดคุณล่ะ
แกทำแบบนี้ได้ยังไง เอานุกขึ้นเสียเข้าไป
ส่วนเรื่องนี้ผมไม่เอาแล้ว ผมจะให้ไอซ์ชดใช้โดยการดูแลนุก
แต่ว่า
ถ้าป้าคิดจะขัดขืนน่ะ ก็ไปเอาเงินล้านมาคืนผม ป้าจะเอาไหม ยังไงอ่ะ ผมก็ฝากดูแลนุกด้วยก็แล้วกัน ขอให้รักกันนานๆ ผมเชื่อว่าคุณจะดูแลนุกดีกว่าผม